เล่นที่ทำเนียบรัฐบาลมานะครับท่านชอบมากนะท่านชอบเครื่องดนตรีชิ้นนี้มาก
หลังจากสถานการณ์โควิดซานะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีโครงการสร้างภาพลักษณ์
ก็หลังจากนั้นท่านก็ซื้อ
การตลาดและการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ไปหนึ่งตัวไม่รู้ซื้อจริงหรือเปล่า ก็ทำให้เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยคนหนึ่งมี
ภายในจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา
กำลังใจที่จะสืบทอดดนตรีไทยต่อไปนะครับอีกบทเพลงหนึ่งมีชื่อเพลงว่าต้นกลิ่น
ได้จัดให้มีการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนนะคะถึงกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพลง
วันนี้ที่ลานมุมกาแฟบริเวณชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดให้มีการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว Creative old City of Crafts and Folk Art ระหว่างวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดฉะเชิงเทราหน้าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ โดยในงานท่านณัฐพงษ์ สงวนจิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยท่านสุฤกษ์ ศิลปะอนันต์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราและท่านวัฒนจิต บุรณเทพ รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราได้ร่วมกันแถลงข่าว ซึ่งการจัดกิจกรรมในงานจะมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของกินของใช้ ผลไม้ มะม่วงมะพร้าว สินค้าประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์ของอำเภอต่างๆ ในจังหวัดฉะเชิงเทราการแสดงดนตรีและศิลปะวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราเสน่ห์ของฉะเชิงเทราก็คือการเป็นทั้งเมืองเก่าและเมืองอุตสาหกรรม แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ อย่าลืมนะคะ ระหว่างวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทราหน้าวัดโสธรวรารามวรวิหาร ชวนเที่ยวงาน Creative old City of Crafts and Folk Art แล้วพบกันให้ได้นะคะ